ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำจุดขายของ Oppo เอ เก้าสอง นะคะ ปัญหาส่วนใหญ่ที่เจอนะคะ ตอนอยู่กลางแจ้งต้องตอบงานด่วนแต่มองแชทไม่เห็นหน้าจอสีสันก็ไม่สดนะคะ ซึ่ง Oppo เอ เก้าสอง ของเรานะคะ มาพร้อมกับขนาดหน้าจอกว้างถึง หกจุดห้า นะคะ หน้าจอความละเอียด Full เอช ดี Plus ค่ะ พร้อมกับดีไซน์แบบ Neo Display นะคะ ให้ความรู้สึกเต็มตา ปลอดภัยถนอมสายตาจนได้รับการยืนยันจากสถาบันระดับโลกนะคะ ปกป้องสายตาทุกการใช้งานนะคะ ปรับระดับแสงหน้าจออัตโนมัติ เหมาะทุกการใช้งานนะคะ ซึ่งเปรียบเทียบกับคู่แข่งนะคะ มีหน้าจอที่เล็กกว่า แถมหน้าจอไม่ได้เป็น slide screen ด้วยนะคะ และ Oppo เอ เก้าสอง นะคะ ปัญหาที่เจอส่วนมาส่วนมากนะคะ สีตัวเครื่องถือแล้วดูไม่หรูนะคะ แถมสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอยังช้านะคะ ซึ่งดีไซน์ของ Oppo เอ เก้าสอง นะคะ มาพร้อมกับการออกแบบด้านหลังแบบ สาม บี สาม ดี นะคะ ด้วยการไล่ระดับเฉดสี สีแบบใหม่เรียบหรูนะคะ ซึ่งมีให้เลือกถึง สอง สีก็คือสี Shining White และสี Twilight Black นะคะ และยังสามารถสแกนลายนิ้วมือด้านข้างนะคะ รวดเร็วปลอดภัยและแม่นยำนะคะ แม้มือเปียกก็ยังสามารถใช้งานได้นะคะ ซึ่งเปรียบกับคู่แข่งนะคะ การไล่เฉดสียังดูแบบเรียบๆ ไม่มีอะไรพิเศษ แถมยังมีสแกนนิ้วมือที่ช้าอีกด้วยนะคะ และปัญหาปกตินะคะ เวลาถ่ายภาพที่จะได้ ภาพที่ได้จะดูเวอร์เกินไปนะคะ หากถ่ายตอนกลางคืนก็จะมืดแสงไม่เพียงพอ ภาพที่ดูได้ดู ภาพที่ได้ดูไม่สวยนะคะ ซึ่ง Oppo เอ เก้าสอง นะคะ มาพร้อมกับกล้องหลัง สี่ ตัวนะคะ มีความละเอียด แปด ล้านนะคะ ซึ่งเป็นเลนส์ Ultra Wide Angle Lens นะคะ ซึ่งสามารถถ่ายมุมกว้างได้ถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า องศานะคะ และมาพร้อมกับกล้องหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านค่ะ แล้วก็มีเลนส์ mono lens สอง ล้านนะคะ แล้วก็ Portrait Lens สอง ล้านนะคะ กล้องหลัง สี่สิบแปด ล้านนะคะ มีค่ารูรับแสงนะคะ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ จับแสงได้มากกว่านะคะ และจะถ่ายในช่วงกลางวันหรือกลางคืน จะชัดเจนกว่าและมีชีวิตชีวานะคะ เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ หนึ่งต่อสอง นะคะ ซึ่งช่วยปรับปรุงคุณภาพของภาพถ่ายมากขึ้น แม้จะถ่ายภาพในสภาพแสงใหม่ๆนะคะ แสงไหนๆนะคะ ซึ่งเปรียบกับคู่แข่งนะคะ ให้กล้องหลังมาเท่ากันแต่รูรับแสงเล็กกว่า และเซ็นเซอร์ก็มีขนาดเล็กกว่า หากถ่ายในที่แสงน้อยหรือกลางคืนภาพที่ได้ดูไม่สวยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ปัญหาที่เจอบ่อยๆในการถ่ายวิดีโออยากเก็บเรื่องราวดีๆ แต่ต้องพกอุปกรณ์หลายอย่าง ก็ต้องใช้ไม้กันสั่นวิดีโอก็ถ้าไม่ใช้ไม้กันสั่นวิดีโอก็สั่นดูไม่รู้เรื่องนะคะ จะโพสต์ลงโซเชียลต้องปรับแต่งให้ยุ่งยากนะคะ ซึ่ง Oppo เอ เก้าสอง นะคะ มาพร้อมกับการถ่ายวิดีโอนะคะ ความละเอียดสูงสุดได้ถึง โฟร์ เค และยังมีเทคโนโลยีกันสั่นแบบ อี ไอ เอส นะคะ ช่วยให้วิดีโอดูเป็นมืออาชีพยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งเปรียบกับคู่แข่งนะคะ ขนาดเปิดกันสั่นแล้วภาพที่ได้ยังดูเบลอหากวิดีโอ โฟร์ เค ก็จำกัดเวลาถ่ายอีกด้วยนะคะ และปัญหาต่อไปนะคะ การสำหรับใครที่ชอบเที่ยวกลางคืน แต่ภาพถ่ายออกมามีมืดบ้าง มีนอยรบกวนทำให้ภาพดูไม่สวยนะคะ ซึ่ง Oppo เอ เก้าสอง นะคะ มาสามารถถ่าย Ultra Night Mode สองจุดศูนย์ ได้ภาพที่สว่างด้วยกล้องหลังนะคะ ที่มีค่ารูรับแสงถึง หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ ช่วยในการถ่ายภาพตอนกลางคืน จะได้ภาพที่ดูมีมิติมากขึ้น ซึ่งเปรียบกับคู่แข่งนะคะ คู่แข่งถ่ายได้เหมือนกัน แต่ภาพถ่ายที่ได้ยังดูมืด และก็นอยรบกวนทำให้ภาพดูไม่เป็นธรรมชาตินะคะ และต่อไปนะคะ ปัญหาในขณะที่มีกลุ่มเพื่อนหรือว่าเวลาเราไปเที่ยวชอบเที่ยว เอ่อ ชอบถ่ายกัน ถ่ายภาพเป็นกลุ่ม แต่เวลาจะถ่ายรวมตัวกันก็ต้องถอยหลังออกไป เพื่อจะได้เก็บภาพที่ได้ เพื่อจะได้เก็บภาพที่กว้างขึ้นนะคะ แต่ Oppo เอ เก้าสอง ของเราไม่ต้องถอยค่ะ Oppo เอ เก้าสอง มาพร้อมกับการถ่ายภาพมุมกว้าง แคบแค่ไหนก็ยังสามารถถ่ายได้นะคะ เปิดประสบการณ์ถ่ายแบบใหม่นะคะ ซึ่งสามารถถ่ายมุมกว้างด้วยเลนส์ Ultra Wide นะคะ ถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านค่ะ ที่สามารถถ่ายมุมกว้างได้ถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า องศานะคะ ซึ่งเปรียบเทียบกับคู่แข่งนะคะ การถ่ายภาพที่คู่แข่งภาพถ่ายที่ได้จาก Ultra Wide Angle Lens นะคะ ภาพจะดูโค้งงอนะคะ มากกว่าของ เอ เก้าสอง นะคะ และปัญหาที่เจอกันบ่อยๆในการถ่ายภาพ เวลาเซลฟี่ภาพจะดูขาวจนเกินไป หรือถ่ายแล้วต้องนำมาผ่านแอปปรับแต่งก่อนนะคะ ลงโซเชียล แต่ Oppo เอ เก้าสอง นะคะ มาพร้อมกับโหมด เอ ไอ Beauty นะคะ ปรับแต่งความงามสีผิว สามารถแยกเพศระบุได้นะคะ ได้อย่างอัจฉริยะเลือกปรับได้ตามสไตล์ของตัวเองนะคะ ซึ่งเปรียบกับคู่แข่ง เอ ไอ ของคู่แข่งเวลาถ่ายภาพแล้วจะต้องนำปรับแต่งให้ดูยุ่งยากนะคะ และปัญหาต่อไปนะคะ เล่นไปเครื่องค้างเก็บไฟล์งานได้แค่นิดเดียว แต่ Oppo เอ เก้าสอง นะคะ มาพร้อมกับ แรม แปด สามารถใช้งานลื่นไหลไม่กระตุกนะคะ เครื่องก็ไม่ค้าง และยังมาพร้อมกับหน่วยความจำ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จัดเก็บได้เยอะ ไม่ต้องใส่เพิ่มนะคะ ซึ่งเปรียบกับคู่แข่งต้องจ่ายแพงกว่า ถ้าอยากได้แรม แปด ก็ต้องจ่ายมากกว่า สามหมื่น นะคะ และปัญหาที่เจอบ่อยๆในการเล่นเกม ดูหนังหรือตอบแชทก็ช้า เครื่องเป็นหน่วงๆนะคะ แต่ Oppo นะคะ เอ เก้าสอง มาพร้อมกับ ซี พี ยู Snapdragon หกหกห้า นะคะ ประมวลผลได้รวดเร็วมากกว่า เล่นเกมได้อย่างลื่นไหลมากกว่านะคะ ซึ่งเปรียบกับคู่แข่งนะคะ เขาจะใช้ ซี พี ยู เฉพาะแบรนด์นะคะ ยังไม่เป็นที่ยอมรับสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ต่อไปปัญหาสำหรับคนที่ชอบเล่นเกม ดูหนัง ฟังเพลง โซเชียล แต่แบตเตอรี่ใช้งานไม่ถึงวันก็หมดนะคะ ซึ่ง Oppo เอ เก้าสอง ของเรามาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ห้าพัน แอมป์ ให้คุณใช้งานได้ตลอดยาวนานตลอดทั้งวันแน่นอน ไม่ว่าจะดูวิดีโอ ไม่ว่าจะดูวิดีโอก็ดูได้ถึงได้ถึง สิบเอ็ดจุดแปด ชั่วโมงนะคะ หรือว่าจะคุยสาย สามสิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าจะฟังเพลงนานๆได้ถึง ห้าสิบ ชั่วโมงเลย ซึ่งเปรียบกับคู่แข่งนะคะ เขาใช้แบตเตอรี่ให้แบตเตอรี่มาน้อย แต่ว่าต้องพก power bank หรือหาที่ชาร์จระหว่างวันนะคะ แล้วก็ต่อไปปัญหาเวลาเล่นเกม ดูหนังฟังเพลง เสียงที่ออกมาเบามากไม่ได้อารมณ์ แต่ Oppo เอ เก้าสอง มาพร้อมกับลำโพงคู่นะคะ Direct สองจุดศูนย์ ช่วยให้ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้อารมณ์สมจริงมากขึ้น ซึ่งเปรียบกับคู่แข่งนะคะ ให้ลำโพงคู่เหมือนกันแต่เสียงที่ได้ไม่คมชัดค่ะ และต่อไปนะคะ Oppo เอ เก้าสอง มีโหมดกลางคืนถนอมสายตา ช่วยถนอมสายตาให้ความรู้สึกสบายตาตลอดการใช้งาน แม้จะใช้ในที่แสงน้อยนะคะ ก็ไม่ปวดตานะคะ และ Oppo เอ เก้าสอง ของเราสามารถใช้แอปพลิเคชันได้ง่ายๆ เพียงเลื่อนจากหน้าจอและยังสามารถสลับเปลี่ยนแอปได้ตามความต้องการนะคะ